สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวออนไลน์ครับ ด่วนครม.เคาะแล้ว วันแจกเงินเยียวยา วันที่ 20 กรกฎาคมครับ 2564 แหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลเปิดเผยว่าครม.เห็นชอบขั้นตอนการดำเนินงาน การจ่ายเงินเยียวยา กลุ่มประชาชนที่ได้รับผลกระทบการล็อกดาวน์ 10 จังหวัดใน 9 กิจการ ประกอบด้วยกรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นราธิวาส ปัตตานี ยะลา สงขลา จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีนายจ้าง ลูกจ้าง ผ่านบัญชีพร้อมเพย์ในวันที่ 6 สิงหาคม 2564 ทั้งนี้ครับได้รับมอบหมายให้สำนักงานประกันสังคม กระทรวงแรงงานพิจารณาการเยียวยา ผู้ประกันตนมาตรา 33 ในกิจการที่ได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐ พื้นที่ควบคุมสูงสุด 10 จังหวัดเรียบร้อยแล้ว โดยให้เร่งลงทะเบียนกลุ่มแรงงานและผู้ประกอบการที่ยังไม่อยู่ในระบบประกันสังคม เพื่อให้ความช่วยเหลือในส่วน 3 จังหวัดครับ ฉะเชิงเทรา ชลบุรี และอยุธยา ที่มีการประกาศเพิ่มเติมสภาพัฒน์จะนำเข้าพิจารณาในคณะอนุกรรมการภายในสัปดาห์นี้ครับ และนำเข้าครม.ในวันอังคารที่ 27 กรกฎาคม 2564 รายละเอียดเพิ่มเติมในการจ่ายเงินชดเชย ให้ผู้ที่อยู่ในมาตรา 33 ที่ได้รับผลกระทบจากการประกาศคำสั่งของรัฐบาล ผู้ที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 ได้รับการชดเชย 2,500 บาท และลูกจ้างแรงงานมาตรา 33 ที่ตกงานจ่าย 50% ของค่าจ้างรายวัน สูงสุดไม่เกิน 7,500 บาท และจ่ายค่าสมทบให้สัญชาติไทยอีก 2,500 บาท ต่อคนไม่เกิน 10,000 บาท โดยจะโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์เลขประจำตัวประชาชนในวันที่ 6 สิงหาคม 2564 ส่วนการจัดสรรให้นายจ้างที่ได้จดทะเบียนพาณิชย์ไว้ถูกต้องครบถ้วนแล้ว 9 กิจการ จะดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์เลขประจำตัวประชาชนให้แก่นายจ้างที่อยู่ในเขต 10 จังหวัดควบคุมสูงสุดหรือสีแดงเข้ม โดยนายจ้างได้สูงสุดถึง 600,000 บาท จากลูกจ้างไม่เกิน 200 คน คนละ 3,000 บาท ในวันที่ 6 สิงหาคม ปี 2564 เช่นเดียวกันสำหรับผู้ประกันตนตามมาตรา 39 และ 40 ซึ่งเป็นกลุ่มประเภทฟรีแลนซ์และอาชีพอิสระที่ได้รับผลกระทบจากการล็อกดาวน์ครั้งล่าสุดนี้ รัฐบาลจะเยียวยา 5,000 บาทครับ โดยผู้ที่ไม่ได้เป็นผู้ประกันตนในมาตรา 39 และ 40 ก่อนวันที่ 28 มิถุนายน 2564 ให้รีบสมัครภายในวันที่ 30 กรกฎาคม ปี 2564 เพื่อสำนักงานประกันสังคมจะได้ส่งข้อมูลและโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ในวันที่ 6 สิงหาคม 2564 ขณะที่นายจ้างผู้ประกอบการในระบบเงินถุง 5 หมวด ให้ขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนมาตรา 33 ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ครับ เพื่อรับเงินช่วยเหลือตามผู้ประกอบการในระบบเงินถุง 5 หมวด ภายใต้โครงการคนละครึ่ง และโครงการเราชนะ ที่ไม่มีลูกจ้างให้ขึ้นทะเบียน ผู้ประกันตนมาตรา 40 ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ เพื่อรับค่าช่วยเหลือ 5,000 บาทด้วย อย่างไรก็ตามครับสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์เยียวยา อย่าลืมทำพร้อมเพย์นะครับ เพื่อรับเงินในวันที่ 6 สิงหาคมปี 2564 นี้ ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากมุมข่าวครับ ถ้าท่านชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานคุยข่าวออนไลน์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ครับผมมีช่องทางการเล่นเกมมันๆนะครับมาแนะนำให้ท่านได้ชมกัน
โอ้โห สุดยอด สุดยอด
เขาบอกเลยนะครับว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับสำหรับใครที่สนอกสนใจนะครับที่จะเข้าไปเล่นเกมก็เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการเข้าเล่นให้นะครับที่ใต้คลิปนะ